กลับมาสู่ช่วงที่ 2 กันแล้วนะคะ Gadget ดีๆ แบบนี้นะคะ ต้องเอามาฝากกันเลยทีเดียว
ครับ
นั่นก็คือ steelseries Kinzu นะคะ Optical Mouse V2 ค่ะตัวนี้เลิศมากนะ
ว้า ว
ครับผม
คะ แต่ว่าจะน่าใช้ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชม VTR กันก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ
Let's go แกะเลย
เด้ อืม
มา
แม่ เมื่อกี้นะครับเพิ่งรีวิว Ultrabook เจ๋งๆไปนะครับ โอ้โห มี Ultrabook เจ๋งๆ อย่างนี้แล้ว มันก็ต้องคู่กับเมาส์เยี่ยมๆนะฮะแม่และที่เราจะมาแนะนำกันวันนี้ก็คือ steelseries kinzu V2 เจ้าตัวนี้นะครับพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นเพื่อตอบสนองความต้องการทางเกมของคอ gamer นะครับแม่ พูดแล้วเสียวเลยนะฮะคอ gamer ที่ชอบเล่นเกมแนว FPS RTS แล้วก็ MMORPG นะครับ เรียกว่าเจ้าตัวนี้สามารถ support ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว นี่ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดจากตัว kinzu ตัวเดิมก็ว่าได้ครับ ด้วยการพัฒนาคลิกให้มีประสิทธิภาพและคงทนมากขึ้นนะครับ kinzu V2 เป็น Optical Mouse ขนาดเล็ก คุณสามารถใช้งานมันได้ทั้งมือซ้ายและมือขวาครับ สามารถปรับระดับ DPI ได้มากถึง 3,200 DPI เลยทีเดียว และมีค่า FPS rate อยู่ที่ 3,600 เหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับการใช้งานของเมาส์ที่มีความเร็วเช่นเกมแนว FPS นะฮะ และก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันราคาไม่แพงนะครับ เรียกว่า gamer ระดับรากหญ้าถึงระดับโลกนะฮะก็สามารถหาซื้อหามาใช้ได้แบบสบายกระเป๋าเลยทีเดียวนะครับ
คะแนนมาแล้วค่ะนะคะกับ kinzu นะคะเมาส์
ครับ
ครับ
ของเรานั่นเองนะคะ มาดูคะแนนกันดีกว่านะคะว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ครับ
ความสวยงามดีไซน์เนี่ยจะได้เท่าไหร่คะเริ่มที่
อ่ะ ผมก่อนก็ได้
อ่ะ
มา
พี่จักรก่อน
เรื่องของดีไซน์นะฮะตัว
ค่ะ
ครับ
steelseries kinzu V2 Optical Mouse ตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็มันเป็นเอกลักษณ์ของ steelseries อยู่แล้วอะ
ครับ
อ่า
เมาส์กี่ตัวกี่ตัวก็ทรงแบบนี้ รุ่นนี้
อ่า
อาจจะเป็นรุ่นที่แบบราคาบอกเลยว่าไม่แพงมาก
ค่ะ
เหมาะสำหรับคนที่มีงบประมาณไม่ถึง1,000 บาท
อ๋อ
ก็สามารถเอื้อมถึงได้นะครับ
อืม
ครับ
เพราะด้วยลักษณะของลูกเล่นที่มันไม่ค่อยมีอะไรมากมายนัก
ค่ะ
ดูนะฮะด้านข้างเกลี้ยงสนิทครับนะฮะตรงนี้เกลี้ยงสนิทเกลี้ยงสนิทหมดเลยนะครับ
เนียนๆเลยอ่ะ
ด้านหลังก็เนียนครับ
ครับ
เนียนหมดเลยนะครับ เรื่องของดีไซน์ตัวนี้ให้มาเป็นสายถักนะครับผมแต่ว่าหัว
อ่า
USB เป็นหัวเงินนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้รู้สึกว่าเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นเลเซอร์หรือ optical นะฮะ
Optical ครับ
เอาไปเข้าค่ะ
optical mouse นะฮะไม่ใช่เลเซอร์นะครับ
อืม
แต่ว่าก็ใช้งานได้ดีตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์อยู่แล้ว รวมถึงคนที่เล่นเกมทุกรูปแบบโดยเฉพาะ
ครับผม
FPS นะครับ
เรียกว่าเป็นรุ่นประหยัดแต่ดูดี
อืม
ดูดีครับ
ครับผม
อ่า
แล้วเรื่องดีไซน์เนี่ยก็คือเหมือนกับรุ่นพี่เลย
อ่า
ครับ
เราซื้อถูกแต่ดีไซน์
อ่า
ครับ
เหมือนรุ่นพี่อ่ะ
เออ
เออ
2-3 พันน่ะ
อ่า
เออ
เก๋เลย
สุดยอด
เออ
เก๋มาก เอาดีไซน์ก่อนแล้วกัน
ครับ
ใช่
เหมือนรุ่นพี่แบบนี้ให้ไป 9 G point ครับ
90 point
9 G point
โอเคครับ เรื่องของสเปคกันบ้างดีกว่านะฮะ เนื่องจากว่ามันเป็นสเปคสำหรับ gamer
ค่ะ
ถึงแม้ว่ามันจะเป็น ราคาที่ค่อนข้างประหยัดนะฮะสำหรับ
ครับ
ย่อมเยาย่อมเยา
เมาส์สำหรับ gamer
ครับ
แต่ว่าเรื่องของฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมีสอดแทรกเข้ามานิดหน่อย
ค่ะ
ถึงแม้ว่ามันไม่มีปุ่ม macro ไม่มีตั้งโปรไฟล์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะ
ครับ
แต่ว่าอย่างน้อยครับมันมีปุ่มที่ 3 มานะครับเพื่อเราสามารถตั้งค่านะฮะในส่วนของ
อืม
DPI หรือว่า SteelSeries จะใช้คำว่า CPI แทนได้นะครับ
ครับผม
อืมได้ด้วย
ก็มีตั้งอยู่ 2 แบบด้วยกัน
ไอ้ยะ
300 กับประมาณ 3,000 กว่าๆนะฮะ
โอ้โห
ครับผม
ก็ลองเลือกแล้วว่าเราเอาเร็วหรือเอาช้า
เออได้หมด
ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์การเล่นแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
หรือว่าเล่นไปเขาบอกว่ากดไปเล่นไปได้ด้วยนะ
ไอ้ยะ
อ่ะ
นี่เป็นจุดเด่นของ SteelSeries นะฮะ
ไอ้
ว้าว
คือเราไม่ต้องมาหยุดเพื่อกดนะฮะเรา
ยะ ครับ
อืม
เล่นไปกดไปปรับไปปรับมาได้ด้วยนะครับ
โอ้โหเป็น
โอ้โห
ความอึดความถึกของมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ SteelSeries อยู่แล้วด้วยนะครับ
ครับผม
อ่า
เพราะฉะนั้นซื้อไปมีชื่อของ SteelSeries อยู่รับประกันฮะ
อืม
ครับ
ทนหายห่วงครับ
ครับ
ตัวไหน
เอาไปเลยครับ 8G Point ครับ
8G point
8G point
เยอะมากๆค่ะ
ความน่าใช้ความน่าใช้ ก็น่าสนใจดีนะ
อ่า
ฮะ
สำหรับคนที่มองหาแล้วมันก็จริงก็เล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยนะเมาส์ตัว
ค่ะ
ครับ
นี้ดีไซน์ออกมาได้
เออใช่ตอบโจทย์นะตอบ
2 ข้างเลย
ครับ
โจทย์
ใช่
ผม
อืมอ่า
คนที่งบน้อยนะฮะตัว
อ่า
ครับ
นี้มันไม่ได้มีคุณค่าเหมือนกับราคานะเพราะราคาถึงแม้ว่าจะต่ำมันไม่ใช่ว่ามันจะมีคุณค่าน้อย
อ่า
ครับ
อ่า
คุณค่าของมันเนี่ยเยอะกว่าราคาของมันอีกนะครับ
อ่า
อ่า
แล้วความคุ้มค่าของมันเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่ามหาศาลซื้อไปเนี่ยคุ้มค่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไม่มีเสียใจอย่างแน่นอนครับเอา
ดังนั้น
ครับ
ไปเลยครับความน่าใช้
คือ
9G Point
9G point
9G point ดังนั้นนะคะสำหรับนะคะเมาส์ตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะได้คะแนนไปที่
8G Point
สุด ยอด
8G point ครับ ตาผมบ้างฮะ
ดีไซน์ค่ะนะคะที่เจอต่อให้ยังไงบ้างคะ
มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของ SteelSeries ครับคือจะทำวัสดุออกมาเป็นรูปทรงที่โค้งมนนะฮะแต่ว่ามีความคงทนสูงนะครับ
ค่ะ อ่า
เพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นสำหรับหลาย ๆ คนอาจจะมองว่า SteelSeries เนี่ยขายเมาส์ธรรมดา ผมขอโทษนะครับที่ใช้ทำคือเมาส์ธรรมดาคือเมาส์ที่ไม่มีฟังก์ชันอะไรเลยเนี่ยมีแค่ปรับปุ่มธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงขายแพงจังนะฮะ
ค่ะ ง่ายๆอืม
พอเราเอาเข้าจริงๆ ถ้าเกิดใครลองสัมผัสดูจะรู้ว่า มันค่อนข้างจะมีเขาเรียกว่าความคงทนแล้วก็มั่นคงกว่ามันดูมันแน่นดีใช่ครับ
มันแน่นอะ เหนียวแน่นหนึบอะ
ในทางกลับกันถ้าเกิดสมมุติว่าคุณจะพยายามหาเมาส์ที่ราคาถูกนะฮะแล้วก็มีฟังก์ชันแค่นี้เอง ซึ่งมันก็มีอยู่กระจายทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
วัสดุที่เราจับมักจะก๊อกแก๊กครับก๊อกแก๊กคือไง
อืม
มันจะไม่แน่นแล้วมันจะไม่มั่นคงนะฮะเวลาเราเล่นแล้วเราจะรู้สึกว่ามันก๊อกแก๊กว่าวิววิวถูกต้องครับแต่แล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยมันถือว่าตอบโจทย์ได้หมดเลยนะฮะแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่สีเดียวด้วยนะฮะมันมี
อ่า วิววิวอ่ะอ่า ค่ะ
ครับ
ตั้งหลายสีให้เลือกด้วย ผมขอให้เจ้าตัวนี้ไป
ให้คะแนน ค่ะ
8G point ครับ
8G point ค่ะ นะ
โอ้
นะครับ
คะ Kinzu
8G ไปครับ
สำหรับเจ้า
V2
Kinzu V2 นะฮะ
ฮะ
ค่ะมาถึงสเปค
ส่วนเรื่องสเปคนะฮะโดยรวมแล้ว
ครับ
ส่วนใหญ่แล้ว SteelSeries เขาจะเน้นไปที่การแข่งขัน หรือว่าเน้นไปที่อุปกรณ์ที่เป็นสำหรับ professional
ครับ
นะครับผมเพื่อให้เขาเนี่ยได้ใช้งานได้สมบูรณ์แบบที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นตัว
อืม
SteelSeries เนี่ยครับเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีคนพูดถึงหรือถูกเล่นอยู่ในการแข่งขัน
ค่ะ
e-sport เยอะมากนะครับเสร็จแล้วเจ้าตัวนี้นี่นะฮะก็จะมีฟังก์ชันในการปรับเขาเรียกว่าเราจะคุ้นกันว่า
ค่ะ
DPI กันละกัน DPI นี่ตั้งแต่ range ต่ำสุดไปจนถึงสูงสุดเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเค
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเกมที่เขาใช้แข่งขันในนักกีฬา e-sport นะทุกวันนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ไอตัว DPI ที่สูงมากนัก
ครับ
ส่วนใหญ่จะกดต่ำกันเกิดหมดเลยนะฮะแล้วตัวที่กดต่ำและดีๆได้และเสถียรได้เท่าที่ผมฟังมาเนี่ยมีอยู่
อืม
ค่ะ
ไม่กี่ตัว หนึ่งในนั้นก็คือในซีรีส์ของตัวของ SteelSeries
อืม
นะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าในด้านสเปค
อืม
แล้วก็การแข่งและการเล่นเนี่ยถือว่าสูงมากเลยนะฮะแล้วมันเจ๋งมาก เอาไป 7G point
7G point ค่ะนะคะ
ความน่าใช้โดยรวมผมมองแล้วเมื่อกี้ก็พูดไปหลายอย่างแล้ว ผมว่าก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นแนว
อ่า
FPS นะฮะแล้วก็เล่นกับอีกหลาย
ค่ะ
ๆ แนวได้นะฮะแต่สำหรับผมแล้วผมจะออกไปทางแนว MOBA นะฮะก็คือแนวที่แบบป้องกันฐานใส่ skill เยอะ ๆเพราะฉะนั้นผมต้องการ
อืม
hotkey ฮะนิ้วผมสั้นตอนนี้แต่ความน่าใช้สำหรับคนที่เล่นทั่วไปผมว่าอันนี้เปๆเลยเอาไป
อ่า ค่ะ
7G point ครับ
7G point ค่ะ
877 มันคือ 7 การ์ดนะครับ
7กากาเช่นกันนะคะ
มันก็คือ 7G
7G point ค่
เย่
point
ะนะคะสำหรับ Kinzu V2 นะคะจาก
โอเคครับ
Steel Series นั่นเองนะคะ
ถูกต้องเลยครับใช่เลยครับ
ครับผม
อันนี้แหละก็คือสิ่งที่เรานำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะสำหรับ Gadget ที่ cool ๆกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ
ช่วงหน้าค่ะ เราจะมาพบกับช่วง Tech Noob Noob เดี๋ยวูเรามาดูกันค่ะ
นูบน บ เย่
นุก
หืม
กลับมาแล้วนะคะกับช่วง Tech Noob Noob วันนี้เรา
นูบนูบ
นุบนุบ
มีอะไร noob noob มาให้เพื่อนๆได้อัปเดตกันด้วย noob จริงๆต้องบอกว่าตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยรายการแบบเขาเรียกอะไรเนี่ยเรื่องราวของการแผ่นดินไหว
อะไรเหรอ
หืม
อะไรระเบิดน้ำท่วม
หืม
โอ้เหรอ
หืม
อะไร
ก็ซิลล่าบุกได้ปะ
ก็อดซิลล่าบุก <laughs> ไม่ใช่นะคะ
ทอซิล่าบุก
อ่า
ครับ
หรือว่าโลกระเบิดอะไรอย่างเงี้ยโลกแตกเนี่ยมันแบบเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นฮอตฮิตดังนั้น
อืม
ครับ
เนี่ยนะคะสิ่งที่เราจะมา noob นะคะในวันนี้เนี่ยต้องไปชมกันเลยค่ะว่าเป็นเรื่องราวแบบนี้อย่างแน่นอนเลยค่ะไปชม VTR เลย
บ่า
ไหนไหนไหนดูไหน
ไปดู
โตเกียวแฮนส์ร้านค้าปลีกในประเทศญี่ปุ่นครับ โชว์สินค้าที่เป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะฮะแม่โอ้มี S ซะด้วยนะฮะ ดูจากลักษณะแล้วแม่เหมือนที่หลบภัย ลักษณะทรงกลมนะครับ ที่มีโครงสร้างคล้ายคลึงกับแคปซูล ที่ปรากฏตัวในการ์ตูนดราก้อนบอลซัยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ โดยได้มีการนำเสนอภาพวัตถุทรงกลมหลากสีที่มีชื่อว่า Life Armor อันนี้นะฮะก็เป็นแคปซูลที่หลบภัยสำหรับชาวญี่ปุ่นในกรณีที่เกิดแผ่นดินไหวครับ ซึ่งมันสามารถช่วยในการรักษาชีวิตและก็ให้ความปลอดภัยกับผู้ที่หลบอยู่ใน Life Armor ได้ครับ โดยวัสดุที่ทำขึ้นมานี่นะฮะสามารถทนต่อแรงกดดันได้ถึง 9.3 ตันเลยทีเดียว แถมยังมีความแข็งแรงระดับ 10 G point เลยนะฮะ โอ้โห สามารถรับแรงกระแทกได้แม้ขนาดตกจากที่สูงถึง 82 ฟุตเลยทีเดียว นี่ถ้าบ้านเรามีไว้เป็นที่หลบภัยตอนน้ำท่วมนะฮะ โอ้โห ก็จะสามารถลอยตามน้ำไปได้นะ แบบน่าซื้อไปใช้จริงๆเลยอ้าวเอาเป็นว่าใครที่อยากได้นะครับ ก็ต้องบินไปญี่ปุ่นเลยนะ ราคาไม่แพงไม่แพงเลยนะ แค่150,000เท่านั้นเองครับ150,000นะฟังไม่ผิดนะเนี่ย
โอ้ยเอามาชินค่ะโอ้มาแล้วใช่เลย
เฮ้ย
โหโคซึโมเอ้ยมันผิดเพลง <laughs> นั่น
ต่อ ต่อ
เออ
มันเซเซย่า
นี่มันเพลง
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เอ้ยนั่นมันเซเซย่าด้วยว่ะดราก้อนบอลมัน
มันผิดเพลงแล้ว
อันนี้ดราก้อนบอล
ร้องไงนะ อะไรนะ
ชาลาเฮชาลา
เฮ้ยชาลาโอ้ใช่แล้วผม
โอ้
เออ
ค้นพบแล้วในที่สุด
พี่สวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวดิไม่ใช่
กำลังนึกอยู่เอ๊ะเพลงอะไรเมื่อกี้
เออนะ
ไม่ก็ดูรูปร่างนี่มันใช่แล้วนะครับ
เออ
ผมว่าคนเราค้นพบแล้วไอ้นะ
เป็นไข่อะไข่ดราก้อน
เออ
มันมาแล้วนะฮะ
ฮะ
ในที่สุดผมก็รู้แล้วว่าดาวดาเมกมาจากไหนนะฮะเราก็
จากไหนฮะ
เออ
นั่งยานเข้ามาไล่กลมๆแล้วลงมาที่โลกนะฮะ
เออเออใช่ไหม
เออ
ไม่หรอกต้องบอกก่อนนะว่าเรื่องทุกวันนี้เนี่ยโลกเรา
เออทนอยู่นะ
เออ
อยู่ถ้าภาษาง่ายๆก็คือโลกเราอยู่ยากขึ้นนะฮะ
ครับ
อุทกภัย
ครับ
อะไรนี่มันมาเยอะมากรอบตัวเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องการพาหนะสักอันหนึ่งหรือ
ครับ
ค่ะ
อืม
ที่พื้นที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยได้นะครับมีสาระกันเยอะเหลือเกินพูดจะ
โอ้
อ่ะสุดยอดและสำหรับคะแนนนะคะ
เหนื่อยเลย
ครับ
ไม่นูบแน่นอนครับเพราะถือว่าเป็นอะไรที่รูปทรงผมชอบมากผมจะเอาไปพ่นสีขาวแล้วก็ติดตา
โอ้
โดยรบพิเศษกินิวอยู่ข้างหน้าเป็น
โอ้โห
โอ้โห
แน่นอนนะแล้วก็ดราก้อนบอลเต็มตัวผมให้ไป2จีนูบ
มาเต็ม 2 จีนูบค่ะนะคะสำหรับเจ้าลูกบอลเครื่องนี้
ครับผม ว่าไงครับจักรจี้
ใช่ แต่จะบอกว่ามันก็โอเคนะมองดูเรื่องของความคิดของคนญี่ปุ่น
อ๋อ
ใช่ถูกต้องครับ
เพราะว่าเหมือนกับคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องของแผ่นดินไหวกันอยู่แล้วอ่ะ
บ่อยมาก
ครับบ่อยมาก
มันเป็นชีวิตประจำวันเป็น
ค่ะ
ครับ
ส่วนหนึ่งของชีวิตเขาเอง
อ่า
ผมมองแล้วว่ามันเป็น นวัตกรรมเพื่อมวลมนุษยชาตินะฮะ
ครับผม
อ๋อ
แล้วก็ชาวญี่ปุ่นนะฮะเพราะฉะนั้นฮะผมให้ครับผม
ฮะ
3G นูครับ
โอ้โห
3 จีนูบค่ะนะคะ
ถือว่าผ่านแล้วพัฒนาต่อได้เลยนะฮะทีมงานเราสองคนนี่การันตีได้ขนาดนี้รับรองว่ารุ่งแน่นอน
ใช่แล้ว
ใช่แล้วครับ
ถูกต้องนะคะแต่ว่ายังไง
ครับ
ฟันธง
ก็อย่างที่บอกว่าต้องดูแลตัวเองนะคะเอาไว้เยอะๆเลยถึงแบบว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ประเทศไหนหรือโซนไหนที่แบบว่าจะต้องมีการเกิดอุทกภัยต่างๆเขาจะมีการเตือนมาก่อน
ครับ
ภัยพิบัติต่างๆนะฮะ
นะฮะ
นะคะเราก็นะคะเตรียมตัวให้พร้อมนะคะอยู่เสมอนั่นเองนะคะเอาล่ะนะคะยังไงวันนี้เนี่ยนะคะหมดเวลาของเราทั้ง3คนแล้วนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
ฮะ
แล้วก็ยังไงขอตัวไปหา
ผม
gadget ดีๆนะคะมาฝากเพื่อนๆกันก่อนดีกว่านะคะรับรองว่าครั้งต่อไปเนี่ยมีอะไร
ครับ ได้ฮะ
cool ๆอีกอย่างแน่นอนนะคะมันนำเหนือค่ะแต่ว่าวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่กับ Critical Review 3G ค่ะ
เย
เย้สวัสดี
สวัสดี้ค่ะ
สวัสดีครับแล้วจะมานำเหนืออีกนะครับ
ครับ แล้วจะมานำเหนอนะนำเหนอ
นำเหนอนำเหนอ